มือแค่นั้นเนี่ยมีหัวใหญจนะอยู่ตรงนี้เขาเกี่ยมไม่ได้ไม่ได้ต้มไม่ได้ไ ต้องเรามาขุดมาเท้ายายม่อมมันจะพาไปทําแป้งก็ความอ้วนคนที่มีไขมันเยอะๆพาไปทำาค่เมนูเด็ดเราจะพาไปสอนนักเรียนมีอมีอรนมีม <c oughs> แล้วเอาเอาไมา้แทงนี่น,ะน้ำท่วมแต่ว่าเราใช้เวลาของน้ำท่วม <c oughs> มาหาสมุนไพรเอามาแห,ย,หย่หน่อยๆนะั้นแต่นั้นนะ่ละปักดูมันไม่อยู่ว่าใหญ่อาจารย์เจอเมื่อกี้ <c oughs> กุลาต้นกันน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมมั้แต่ว่ารอบบริเวณอำเภอน้ำท่วมเรามาครับฮะนี่อ่ะนี่เนี่ยอยู่นี่น,นี่นี่นนอยู่ตรงนี้แล้วนั่นอ่ะนั่นอ่ะเจออ่อาไม้ท้ายายม่อมเอาไปสอนวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดธันวาสอนทำแป้งทำกาแฟงไม้ท้ายายม่อม ทำขน,นมกระบวนการจะอยู่ในห้องเรียนนี่คือพามาขุดแป้งไม้เทา้ายาม่อมไม่ใช่อาจารย์อะไรอ่ะลาบขาวมาให้ไปไหนเจาหัวใหญ่เมื่อกี้นั่นตรงกันสองกอระวังนะที่ตีนะเขียะเขียะซ้ายให้เขาก่อนนั่นน่ะสองกอเขียะไว้นั่นะน,ะน่ะสี่กอต้องเขียะต้องต้องหมายไว้เดี๋ยวมันมันซ้ายมันไปกรอบเขียะนี่กรอบไปเขาด้วยสองกออ๋อ ไม่จะอยู่ใกล้ต้องไอบ้บ่านี่กุดมาเทายาม,ม่อมนี่น้ำท่วมแต่เราตรงนี้น้ำไม่ท่วมก็มาหายากันเพื่อให้อ่าขึ้นมาแล้ววัวใหญ่ไหมโอ้มาทายาม,ม่อมตัวผู้กับตัวเมียพาไปทำแป้งพาไปทำกาแฟพาไปทำเป็นข,ขนมวัวใหญ่อ่า ไม่ได้ระมัดระวังมือเดี๋ยวโดนจะเบื้องตาบ่ายดีนะไม่ท่วมที่วัดเนี่ยๆๆดูดูวัวใหญ่วัวใหญ่เห็นไหมนี่วัวใหญ่มากเลยนี่อยู่ในถุงเนี่ยได้มาเป็นกระสอบเลยดินี่เม็ดเม็ดงามย้อนขบวนกันมาขุดตัวนี้มันเท้าใหญ่ม่อม ก็มีมีเอมซที่เป็นเอมซธรรมชาติล้วนๆเป็นเอมซธรรมชาติล้วนๆที่เราพามาแปสภาพเป็นแป้งส่วนหนึ่งก็พาเป็นต้มเป็นยารักษามะเร็งได้อย่างดีจะ้ะกดระวังเท้าอาจารย์ด้วยครับอาย,ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้กดเองอ่าต้น เนี่ต้นเห็นไหมเนี่ยต้นของมาทายามอมพิจิกาเนี่ยเราต้องรีบขุดนี่นี่นี่กอใหญ่นี่นี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยนี่คือมันลงหัวแล้วเนี่ยหัวมันอยู่ในนี้เนี่ยในต้นเขามาเนี่ยต้นไม้ทายามอมเขี่ยช้าๆห่างจากต้นหนึ่งคืบเนี่ยหัวอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยหัวอยู่บริเวณนี้อ๋อ เดียง่ายอยู่ชอบอยู่ป่าซายทะเลเวลาว่างช่วงนี้น้ำท่วมรอบเราแต่เรามาได้อยู่แถวใกล้ๆวัดติมทะเลเย็นเย็นเย็นหัวนึงก็บางหัวก,ก็หนึ่งกิโลสองกิโลเยอะแต่ติมทะเลหัวไม้ โอ้ยระวังยาวอยู่หน้าจอบ่ะวัดตางอ่ะแตว่ามันต้องใช้แตว่ามันชอบงานแบบโหดๆแต่งานละเอียดว่ามันทำไม่ค่อยได้แต่งานละโหดๆนี่มันเอาโอ้มะพร้าวล้มทั้งต้นนะคุณ เทายมมฝดมาเทายมมมาพระรามลมต้งต้นอะไรโอ้ยใหญ่โอ้อย่ามือเขียดเนี่ยเดี๋ยวโดนกระเบื้องโดนอะไรเดี๋ยวโดนกระบอกไอ้โดนอืมเล็กที่ออกขั้นตอนในการทําไม้เทายามมก็คือเราพาไปหั่นบางๆแล้วก็พาไปปั่นกับน้ํา อ,อน้ำปนใสยขยำ้ำขยำ้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนทำอย่างนี้สีรอบแล้วก็จะได้แป้งมาทำยำม่อมแล้วก็พาไปทำเป็นกาแฟทำเป็นขนมได้สารพัดประโยชน์อันนี้ก็จุดหนึง่งโอ้ยเนียนสองซีกแล้วเนียนแล้วเห็นไหม ยังยังอีกถ้ามันมีแง่งยมันยังอีกอเอเออนั่นก็ก็นึงก็ตกประมาณนะ่สองกิโลหรือสามกิโลนั่นครับแล้วจะไปดูฝั่งนู้นต่อเดินไปต่อนะจ๊ะโยมเคลียเคลียสายกาด้วยเพื่อนสัดสารน่ากลัวเลยออาวอาวอา này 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 Đã này này chỗ tương, chỗ này xóm đó này tôi nghĩ chỗ tung chỗ dài nếu phân cấp mà mình đi thích chưa mà anh ở mày nước lắm chưa bà ta này rồi, ai, ra, là ai ra công an dù này á anh tân ngao จอมันตะกี้เขียเขียเขียดินให้เขาด้วยเขียดินให้เขาด้วยเดี๋ยวใหญ่สวนเจ้าของสวนเขาบ้าเอายังมีมีมีอยู่แถงนั้นนะได้มาขุดแย่อีกวะ

นี่ลูกนี่ใบมันเหลืองแล้วเราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ยแก่แล้วโอ้ยเนียนอืมงัดทั้งงัดโอ,อ้ขึ้นแล้วเสียงดังแล้วคนแรงโดน,นได้มาสอบใจเลย มาแล้วสองกระสอบแล้วนี่สิถือมาแล้วเราจะพาไปทำกาแฟไม้เท้าใหญ่ม่อมมีเป็นดงใ้หัวที่ออกน้าหนาได้มาหัวนหวนึงนี่หัวนี่หัวเล็กอันนี้ต้นสีสีเขียวก็จะเป็นตัวผู้ถ้าสีแดงเป็นตัวเมีย หัวเล็กตัวเมียหัวใหญ่ต้นหนึ่งเยอะแยะเป็นดงเลยนั่นาะอมันชอบขึ้นอยู่ริมทะเลป่าทรายมาแล้ว,วเอามาอีกเหรอ,อเอามาอีกเหรออ๋อนั้นเ,นเนนม็ดเล็กๆเ,เ,เราจะพาไป Nè nè, mình ngó qua ở đâu đi, nè, tôi nhớ Nè Đi nè má đi. Nè. Mình ngó hả lâu hả? À? มายามมมีสองชนิดชนิดต้น,นจะมีดอกแดงกับดอกขาวแล้วชนิดหัวนี้ก็มีเขียวกับแดง2ส,สายพันธุ์สชนิดมีสรรพคุณมัทายาม,ม่อมชนิดนี้ที่เป็นหัวมีแป้งเยอะคือขุดแล้วก็พาไปทิ้งไว้นหนึเดือนเพื่อให้แป้งมันเกิดหลังจากนั้นแล้วถึงจะพามาทําเป็นแป้งทําเป็นเมนูอาหารต่างๆเนี่ยเราจะไว้สอนวันที่9ก้าสิทันวาในการสอนแปรรูปผลิตภัณฑ์แป้งมาทายาม,มอม เพื่อเป็นอาหารเป็นเครื่องดูแลสุขภาพนะคนที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งหรือว่าอ่อนล้าหรือว่าเป็นผู้ไข้ติดเตียงเรียนรู้ในการทำแป้งมาทยยม่อมเพื่อดูแลสุขภาพเอ๊ะสถาวาตเถาวั่นัตนะเถาวัวาตวัวังไม่ได้ อันนั้นเถวสวสัสดิ์งนี้ไม่ได้ร้ายสดเพราะไฟดับที่วัดไฟก็ดับไม่มีไฟฟ้าดีว่าได้ไปชาริจกับรถยนต์ไม่มีแล้วตาจันถมให้เขาด้วยเคียร์เคียร์เคียร์หัวใหญ่นะอันนี้นมะพร้าวอ่า

nã nà ổn à huồi dài mấy huồi dài đó nào, nà dài đó huồi dài chứ mấy anh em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  anh Nào anh em anh em anh ta anh em anh ยังยังมีหัวน,นั่นหรอลูกของลูกเราไปขายายพันธุ์ลูกนั่นนั่นนั่นมีนั่นๆยังมีหัวพวกพิจิเน่โน่นโน่นติดจบไปอาไปไหนอทิตย์ไม่เนาวอันนู้นอ่ะนี่หัวใหญ่มากดูนี่หัวนี้เป็นกิโลแล้วเนี่ยจ้ามาทายม่อมอ่าสปะคุณ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครอบคลุมโดยการดูแลสุขภาพอย่างดีแต่ต้องพาไปทําเป็นแป้งขั้นตอนการทำเป็นแป้งเนี่ยต้องเรียนรู้นะใครยังไม่ได้สมัครในวันที่การเรียนทําแป้งมา,ายาม่อม9 4้าทันว่าก็รีบสมัครให้เรียบร้อยเรียนรู้แป้งมา,ายาม่อมทาเป็นขนมต่างๆนาน,นา,นนานทําเป็นแป้งทําเป็นกาแฟทําอะไรเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามก็แป้งมา,ายาม่อมเนี่ยจ้นะ เนี่ยหัวใหญ่เลยเออเอาปัดทั่วอีกทีนึงเอาใหญ่ไหมคุดแล้วคุดแล้วอีกทีนึงระวังระวังใหญ่ใกล้หัวมันมากเออเออขาดเลยเรียบร้อยคุดแล้วคุดแล้วด้วมะนั่หัวใหญ่สหัวนะลูกของเห็นลูกเล็กได้แล้วเขียดดินสมได้ อาทิตย์เก็บนี่นี่หัวใหญ่มากเลยสองหัวสองกิโลไปเอาตรงไหนเอาในดิน <c oughs> นี่นี่หัวแรกนี่ลูกกันไหมอ่าที่ให้เขาด้วยเขาจะได้ไม่ว่าเราเรามาเอาสารปุ๋ย้วเราก็ปลูกไว้ตามเดิมก็ยี่สิบกิโลสดเราจะได้แป้งประมาณสัก อ่าห้ากิโลห้ากิโลแป้งจะได้เป็นแป้งผงนี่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 หมาหมาหมาต้นแห้งนี่เกลือรู้ไหมด้นวยนี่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 คนคนคนพันคองูขีแดงนี่กอใหญ่ก็อยู่ในนั้นหมาเกลือเกลืยรอยไหมเกลืยรอยไหมเขาจะได้ไปขุดได้ง่าย นนี่กอเดี๋ยวม,ม,มันก็ตามไปไม่มีมุดทันหรอกกเกนเยอลังทนนี่ต้นนตอนึงนี่หัวใหญ่นี่หัวนี้เป็นกิโลนักเรียนเอ๋ยดูความลำบากมาแล้วก็อย่าใช้ให้มากนับ

ก็เราโครงการสมุนไพรเป็นอาหารอาหารเป็นยาครัวไทยครัวโลกนี้เราจะสอนเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรให้เป็นอาหารในการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันทรัพย์ในดินถิ่นในป่าที่เป็นทรัพยากรอันล้าค่าเพื่อจะใช้เป็นอาหารในการดูแลสุขภาพในครัวเรือนทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนรู้ทําได้ทั้งหมด เมนูวันนี้ที่เราจะพาไปทำก็คือแปรผลิตภัณฑ์มันท้ายมาม่อมให้เป็นแป้ง,เ,ปปงเพื่อทำเป็นอาหารต่างๆนานาถือว่าเป็นแป้งมันทายาม่อมที่มีแอมซม์ธรรมชาติมากที่สุดนี่หัวใหญ่ดูดๆก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณ2กิโลถึง3กิโลแล้วแต่ขนาดของหัวเนี่ยให้ได้เรียนรู้ ตรงนี้ไม่ได้ร้ายสดเพราะว่ากลางคืนไฟดับที่วัดแต่ออกมาหายาได้เ,เขียเขาด้วยต้องสมสมหัวแตกมาแล้วว่าถิดขุดใด้ดีดเนียนมาแล้วโอ้ได้ไม่เรียนรู้วิธีการขุดเลยมันตะกีก้เนียนหมดสองซีกเลยนี่นี่นี่

หนึ oh are are ่งคืบไงอ่ะหนึ่งคืบรอบโคนแล้วก็เจอหัวแต่ถ้าว่าตัดสิทธิ์คดีเดียวหัวแตกสองซีกเลยโอ้ยสิทธิ์เอ้ยนี่ดูตรงไอ้ตรงไปเลย่วาเออว่าเดี๋ยวตรงนั่นเนียนมาแล้วหะนะ ท้มเลยทมเลยไหนอ่นี่นี่นอาอยู่นี่ขึ้นมาแล้วน่นอเกเียวกเดยเรากี็จเดวกเียวเด็เยวเดียวกยดเรียเดดียเวเ็กเดว็กวัยวเดยเด็เียวรกียวเียวเงกเีียวเดกีวย็นยวว็ยเยวเดยวเวังกดวยดวยดว

Ủa hô, tôn này tôn nhảy mạc lươi Ơi Thang, thang hết rộp lươi Tổng Nói có ngắt khuôn chập lươi Tổng, tổng thang hết rộp lươi Ờ Ơi, đùa nụa lươi tổng อ่แทงแงรอบแล้วก็งัดง่ายนะยังสองเริ่มเป็นลลอัน,นี้น่าจะอันนี้น่าจะประมาณเกือบสองกิโลหัวเนี้ยดูต้นได้เพราะว่าต้นแก่เต็มที่แล้วรูดูการเก็บเกี่ยวมันถ้ายังมั่งก็คือเดือนพฤศจิกาธันมาเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วทิ้งไว้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้าวัน ก็จะเริ่มลงแป้งเต็มหลังจากนั้นก็แปลสภาพแปรสภาพก็คือพาไปล้างอสหารหั่นเป็นชิ้นบางๆพาไปฝนกับแป้งน้ำส้มขอตัขอภัยน้ำน้ำน้ำปูนด่างต้องเรียนรู้กระบวนการทำถ้าว่าดูชมวิดีโออย่างเดียวไม่ได้วันที่9วันที่11็ธันวาจะมีการ

มีเป็นดงน,ดน,นั่นี่๋งี่ตอขางนเพื่นทำไม่ทันเฮ้ยนี่ต้นของมาท่ายาม